สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูที่ภาพรวมตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะครับ เมื่อวานดัชนีหุ้นไทยปิดไปที่ เก้าร้อยหกสิบจุดหนึ่งเจ็ด จุดนะครับ เพิ่มขึ้นมาแรงทีเดียวถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เก้า จุด มูลค่าการซื้อขายนั้น สามหมื่นสี่ร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทครับ โดยสัดส่วนนักลงทุนนะครับ เมื่อวานนี้นักลงทุนสถาบันบริษัทหลักทรัพย์และต่างชาติก็พร้อมใจกันซื้อสุทธิเข้ามาในตลาดหุ้นไทยเลยนะครับเมื่อวานนักลงทุนสถาบันซื้อเข้ามา สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้าสี่ ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ซื้อเข้ามา หนึ่งพันสามร้อยสิบ ล้านบาท ต่างชาติซื้อเข้ามา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทนะครับ ส่วนนักลงทุนทั่วไปนั้นขายสุทธิออกไป สองพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทครับ โดยตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ ดัชนีดาวโจนส์ครับ เมื่อวานนี้บวกขึ้นมาแรงทีเดียวถึง สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดจุดห้าห้า จุดครับ NASDAQ เองก็บวกถึง สามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอส แอนด์ พี บวกไปถึง สามจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ครับ นิกเกอิช่วงเช้าก็เลยเปิดพุ่งตามนะครับ หนึ่งจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เปิดไปที่ เก้าพันห้าสิบเก้าจุดศูนย์สี่ จุดครับ ราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าใน เม็กซ์ นะครับ ก็ทะยานขึ้นมาอีก สามจุดเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ปิดไปที่ เก้าสิบสามจุดเก้าหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ ค่าระวางเรือนั้นลดลงไปแรงนะครับ ถึง ห้าสิบสี่ จุด ปิดไปที่ สองพันเก้าสิบเอ็ด จุดครับ โดยตลาดหุ้นดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับ ที่ฟื้นตัวขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งนะครับ ก็ยังคงเป็นปัจจัยบวกเดิมๆนะครับ จากกรณีที่ผู้นำยุโรปนั้นมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาหนี้ยุโรปที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ รวมถึงการขยายและรักษาเสถียรภาพการเงิน เอ่อ ขออภัยนะครับ การเพิ่มขนาดกองทุนของการรักษาเสถียรภาพการเงินยุโรปหรือว่า อี เอฟ เอส เอฟ ด้วยนะครับ ก็ทำให้มีแรงซื้อเข้ามาอย่าง อย่างหนาแน่นนะครับ รวมถึงเมื่อวานนี้ครับ ตลาดหุ้นสหรัฐได้ปัจจัยบวกที่สำคัญนะครับ จากตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาส สาม ที่ขยายตัวดีเกินคาดนะครับ ก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนได้อีกทางหนึ่ง รวมถึงส่งมาถึงตลาดราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าด้วยนะครับ ก็รับปัจจัยบวกดังกล่าวก็ทำให้มีแรงซื้อเข้ามาอย่างหนาแน่น จนราคาบวกไปกว่า สาม เหรียญนั่นเองครับ ด้านตลาดหุ้นไทยนะครับ ได้คุณอภิสิทธิ์ลิมธำรงกุลนะครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินนะครับ บอกว่าหุ้นไทยเมื่อวานนี้เองก็รับปัจจัยบวกจากต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อการประชุมผู้นำยุโรปนะครับ รวมถึงภาพรวมเศรษฐกิจสหรัฐที่เริ่มฟื้นตัวขึ้นมานั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามครับใน ประเทศก็ยังมีปัจจัยเรื่องน้ำท่วมเข้ามากดดันอยู่นะครับ ซึ่งต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ ว่าจะกระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจมากน้อยเพียงใดครับสำหรับแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในวันนี้ครับ บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดได้นะครับ มองว่าปัจจัยต่างประเทศยังเป็นปัจจัยสำคัญ รวมถึงกระแสเงินต่างชาติที่ยังคงเข้ามาซื้อสุทธิในหุ้นไทย รวมถึงตลาดทุนอื่นๆของไทยด้วยนะครับ อย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ กลยุทธ์การลงทุนบอกว่าแนะนำถือหุ้นไว้รอขายนะครับ เมื่อดัชนีเข้าแตะแนวต้าน เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุด ส่วนแนวรับประเมินไว้ที่ เก้าร้อยห้าสิบ จุดนั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดของจับกระแสหุ้นในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ